สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ คนเกษตรมือใหม่ ก็จะพาเพื่อนๆมาดูทุเรียนต้นนี้ ซึ่งจะเป็นการขยายโคกนะครับ ขยายโคกของทุเรียนที่ว่าต้นโตนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ต้นนี้นะครับ ซึ่ง กิ่งเขาจะออกกว้างนะครับ ออกกว้างแล้วนะครับ ก็คือหมายความว่าออกด้านข้างนะครับ ออกด้านข้าง มันโตแล้วนะครับเพื่อน ก็ต้นที่ผมทำคลิปไปก็หลายรอบนะครับ วันนี้จะเป็นการขยายโคกที่ว่า จะให้ ตามที่ผมตั้งใจไว้นะครับ ก็คือประมาณ4 เมตรนะครับ ตอนนี้โคกเขาอยู่ที่3 เมตรนะครับนี่นะครับ นี่ ตรง เสาสปริงเกอร์นะครับ ก็คือ3 เมตรนะครับ เหตุที่ขยายนะครับ ที่จะขยายเพิ่มเพราะว่าตอนนี้ เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับ กิ่งนะครับ ก็คือปลายกิ่งเขาเนี่ยยืดออกมานะครับ จะ ออกมาเยอะแล้ว แต่รากทุเรียนเนี่ย มันเลยกิ่งออกมาแล้วนะครับ เลยออกมาแล้วนะครับ เพราะว่าผมเคยขุดดูแล้ว ก็บางต้นมันแล้วแต่ต้น บางต้นก็ออกมาเยอะนะครับ ประมาณ50 เซนเลยก็มีนะครับ ออกเลยจากปลายทรงพุ่มมา บางต้นก็ออกมาหน่อยเดียวนะครับเพื่อนๆเนี่ยผมได้ดูแล้ว วันนี้ผมจะขยายนะครับ ก็คือจะขยายให้ได้ตามมาตรฐานที่ผมตั้งไว้นะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับ ผมตั้งไว้ที่4 เมตรนะครับ นี่คือดินที่ผมจะต้องทำวันนี้นะครับ นี่นะครับก็คือดิน ลูกรังทรายแดงนะครับเพื่อนๆนี้นะ แล้วก็นี่ก็คือดินหมักผมนะครับ ดินหมักที่ผมเคยทำนั่นแหละครับ เนี่ยผมเตรียมมาแล้วดินหมักนะครับ ดินหมักใบมะขามเบานะครับ เบามากนะครับ แต่ธาตุอาหารอินทรีย์วัตถุเยอะแยะนะครับเพื่อนๆเยอะนะครับนี่นะครับ แล้วก็จะมี ใบก้ามปูนี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆแล้วก็มีฟางนะครับ ฟางมาคลุมนะครับ คลุมรอบนอกให้นะครับเพื่อนนะ นี่นะครับ วันนี้ผมจะทำ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆก่อนอื่น ผมจะดายหญ้าตรงบริเวณริมโคกเขานะครับ เพื่อนนี่นะริมเป็นชายโคกเนี่ยนะครับ เพราะว่าจะออกสักหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าหญ้ามันขึ้นเยอะ เนี่ยดายหญ้าออกแล้วนะครับเพื่อนนี่นะ ผมดายออกแล้วตรงริมโคกเขานะครับเนี่ย ก็ดายรอบๆนะครับ รอบไป รอบๆผมทำไปหมดแล้วนะครับเนี่ยรอบมานะครับเพื่อนนะ แล้วก็จะใช้ดินนี่แหละครับดินสองกองเนี่ยก็จะใช้วิธีการตักสลับกันนะครับตักสลับกันแล้วก็ เนี่ยนะครับ โรยไปเรื่อย ก็คือเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมดินมันนุ่มนะครับเนี่ย นะครับเนี่ยจึงไม่จำเป็นต้องสับด้านข้างอะไรนะครับ ดินนุ่มเลยนะครับนี่ครับ นี่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะตักก่อนนะครับ จะตักดินหมักก่อนนะครับ โรยไปทีละพั่วนะครับก็โรยไปแล้วก็ใช้ใบก้ามปูนะครับ ทับรอบ2แล้วก็ใช้ ดินหินลูกรังเนี่ยทับรอบ3อย่างนี้นะครับก็สลับกันไปเรื่อยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะครับเนี่ยครบแล้วนะครับ ก็ <laughs> ดินหมดพอดีนะครับเนี่ยทำเป็น slope นะครับทำเป็น slope ลงมาเนี่ยนะครับ นี่นะครับ จากโคนต้นทุเรียนลงมานะครับ เนี่ย ใช้ใบก้ามปูทับดินหมักแล้วก็ ใช้ดินหินลูกรังผมเนี่ยทับไปอีกรอบนึงนะครับ นี่นะครับ ก็ ตอนนี้ห่างจากเสาสปริงเกอร์ประมาณน่าจะ40เซนนะครับตัวนี้ เสาสปริงเกอร์คู่นี้3เมตรแล้วก็ อันนี้ด้านละ40ก็เป็น3เมตร80นะครับ ส่วนที่เหลือก็จะใช้ดินพวกนี้ ค่อยเกลี่ยกบขึ้นมานะครับมันก็จะได้โคกที่4เมตรตามที่ ผมจะได้ต้องการนะครับตามที่ผมต้องการนะครับเพื่อนๆนี่นะ นี่เรียบร้อยนะครับนี่นะ เนี่ยไปแล้วนะครับเนี่ย ต่อไปนะครับต่อไปผมจะใช้จอบ สับผสมกันนะครับสับสับสับแล้วก็ ใช้ฟางคลุมนะครับใช้ฟางมาคลุมนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวใช้จอบสับก่อนนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆสับแล้วนะครับ สับให้เข้ากันแล้วนะครับ ก็คือสับก็ไม่ได้สับลงไปลึกนะครับ ก็ไม่ถึงพื้นนะครับ สับเฉพาะดินที่เราผสมกันนะครับ ก็ดินที่เราเทสลับกันเนี่ยนะครับ กับใบก้ามปูก็สับสับสับแค่นั้นนะครับ ไม่ได้สับขุดขึ้นมานะครับ สับสับให้มันสลับลงกันนะครับ ให้ดินมันสลับกันเฉยๆนะครับ เพื่อนนี่นะ เนี่ยนะครับ เนี่ยรอบแล้วนะครับเพื่อนเนี่ยรอบเลยนะครับ สลับไปเลยนะครับนี่นะครับ เหมือนกันนะครับ ไปโน่นนะครับ ต่อไปนะครับก็จะใช้ฟางนะครับฟางข้าวเนี่ย คลุมนะครับเพื่อนนะเดี๋ยวใช้ฟางข้าวคลุมนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเสร็จแล้วนะครับ คลุมฟางเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนี่ครับการเสริมโคกวันนี้นะครับ ดินที่เสริมออกมาเนี่ยน่าจะเกือบ50เซนนะครับ เสาสปริงเกอร์2ตัวนี้มันห่างกัน3เมตรก็ ถ้าเกือบ50เซนก็เกือบ4เมตรนะครับตามที่ผมตั้งเป้าไว้นะครับคิดว่าน่าจะ ใกล้เคียงน่าจะได้แล้วนะครับเพื่อนนะ ส่วนเสาสปริงเกอร์มันอยู่ข้างในนะครับมันอยู่ข้างในเนี่ยก็ ค่อยขยับก็ได้นะครับจะ ใส่หัวเบี่ยงหัวอะไรก็ว่ากันไปมันไม่ยากนะครับเพื่อนนะ การทำทุเรียนทำสวนทุเรียนที่ผมทำเนี่ยนะครับการเสริมโคกแบบนี้นะครับ เนื่องจากว่าผมปลูกไม่เยอะไม่หลายต้นนะครับก็ประมาณ 17-18 ต้นนะครับ ก็ว่าจะหามาลงอีกสัก 2-3 ต้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ปลูกไม่เยอะเดี๋ยวดูแลไม่ไหวนะครับเพื่อนนะ การเสริมโคกแบบนี้นะครับมันก็ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มันมีน้อยต้นนะครับมันมีไม่เยอะนะครับมันอาจจะไม่เหมือน สวนใหญ่ๆที่เขาทำนะครับที่เขามีหลายๆต้นเนี่ยเขาอาจจะเสริมโคกทีเดียวใส่ทีเดียวเลย4เมตร5เมตรอย่างเงี้ย สำหรับผมก็เสริมตามการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนนะครับเพื่อนๆนะเนี่ยผมจะเสริมแบบนี้นะครับมันก็เหมือนเป็นการพรวนดินไปในตัวนะครับเพื่อนเนี่ย นี่ครับ วันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ทุเรียนต้นนี้ก็อายุ19 เดือนนะครับ19 เดือนนะครับเนี่ย ความสูงก็ประมาณตอนนี้น่าจะประมาณ3 เมตรนะครับ3 เมตร 3 เมตรได้นะครับ เป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะครับเพื่อนๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้เกี่ยวกับการขยายโคกทุเรียนต้นนี้นะครับผม คนเกษตรมือใหม่ขอบคุณครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ